ไม่เห็นมาช้านิดเดียว
โอ้ถ้าเข้าตอนนั้นเราได้ภาพนะ
ไม่ได้
ออกมาเร็วๆชื่ออะไรเราแบบที่รู้เลยอ่ะที่รู้เลยชื่ออะไรชื่ออะไรเปิ้ลครับเปิ้ลมาเปิ้ลมา
มามามาขี้นี่มาขี้
มามาเอาออกมา
มาขี้ไม่มีอะไรอย่างนะเออขี้
ดูเปิดไว้อะไรเอาเอาวางไว้วางไว้
อ่า
นั่งรอไม่ใช่ใครขี่มอเตอร์ไซค์คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์
มาอยู่ไม้หมด
เอาเดี๋ยวรู้เรารู้ดิอะไรอยู่ไหนวะ
อยู่ไหน
มา
ไม่อยู่อุปกรณ์อยู่ไหนอุปกรณ์
กระติบอยู่ไหนกระติบ
มีมอเตอร์ไซค์คนถามว่ามาหา
ติ๊บติ๊บอยู่ไหนเอาเราของพระเอานี่เอาวางวางรวมไว้
พญานาค
พญานาค
อ๋อ
แล้วหลวงพี่ไหม
เอาวางวางวางลูกเต๋าไหน
เต๋ามา
ลูกเต๋ามาลูกเต๋ามา
ไม่รู้ไม่รู้เต๋าเอาดิมันก็ดู
มีอะไรบ้างเดี๋ยวดูด้วยกันดูด้วยกันมีอะไรบ้างเลยเนี่ยไม่เอาหรอกไม่เอาไม่เอาไม่มีใครเอา
เอาหายเจอแล้ว
ไม่เจอไม่เจอ
ดูด้วยกันดูด้วยกัน
โอ้โห
มีความปัจจัยดิก็นิดหน่อย
เหรอวันนี้ดื่มมาเยอะไหม
ไม่ค่อยเยอะไปย่อมย่อมพอ
ขวดนึง
อ่ากำลังดี
ดื่มไปขวดนึงรู้ไหมมันมันมันผิดอ่ะผิดศีลนะรู้ไหม
อ่าก็นิดหน่อย
รู้แล้วผิดศีลนะดูกินดื่มเหล้าไปเนี่ยผิดผิดยอมรับผิดไหมล่ะ
อ๋อสุราเมรยะมัชฌะปะ
อ๋อรู้แล้วอ่า
รับสินรับสินกี่ข้อ
ไม่เป็นไร
ได้ผู้เล่นสองคนนายนายมาแล้วผู้เล่นไปไป
มาเนี่ยนะ
ไม่รู้ไม่ได้
อืม
ไม่งั้นผมบอกให้เจ้าวัดเจ้าวาดเนี่ยให้คุณออกจากวัดเลยนะผมขอข้อได้จริงว่าเล่นหรือไม่เล่นใครเล่นบ้าง
อันนี้ผมไม่รู้ผม
ไม่ไม่รู้ค่ะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่เป็นไรวันนี้เล่นใช่ไหม
วันนี้ยังไม่ได้เล่นครับ
เออแล้วเมื่อวานเล่นไหมไอ้วันซืนวันหยุด
ไม่ได้เล่นครับ
เออเมื่อวานมันหยุดคุณเลยจะเล่นยังไงเมื่อวานมันหยุด
ครับ
แล้ววันก่อนเล่นไหม
เอาเรื่องจริงเรื่องจริง
ไม่ได้เล่นครับ
ยอมรับว่าเล่นไหมล่ะ
มีเขาเพิ่งเล่นวันนี้
เล่นด้วยเปล่า
อ่าวันนี้เล่นใช่ไหม
วันนี้เล่นขอบคุณมากคุณลูกผู้ชายแล้ว
อ่า
หนูเล่นวันนี้เล่น
เล่นเล่นได้เท่าไหร่เล่นได้ไปเท่าไหร่
ได้หรือเสีย
ได้แล้ว
ยี่สิบหรือสามสิบแล้วผมก็ให้เมียผม
เล่นตาเท่าไหร่
ตาละห้าบาทค่ะ
ตาห้าบาทแล้วยักษ์ทีได้เท่าไหร่
เออ
ผมไม่ได้ยักครับ
ได้กี่
แทงเลยนะส่วนใหญ่แทงสูงหรือแทงต่ำ
ค่ะ
ต่ำ
แทงสูงหรือแทงต่ำอะยิ้มยิ้มยิ้มนี่แทงต่ำแน่
ส่วนมากส่วนมากหนูจะแทง
แฟนเองแทงต่ำเองยักไปสูงใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
ก็แค่นี้เลยเอาบัตรประชาชนยักกี่ตาแล้วเนี่ย
ไม่รู้
เออ
ลูกอยู่ไหน
ลูกไหนเก็บ
เปิ้ล
ซื้ออะไรอ่ะ
ไม่ร้องเนี่ยมีมีรีโมทป่ะครับ
ไม่มี
นะลูกอะไรลูกหกใช่ไหมหลวงพี่
เออทำไมใช้มือ
เอาพี่พี่ผมจีวรไหม ผมจีวร
แล้วทำไมใช้มือ
นายเขาบอกว่า
แล้วอะไรที่
ครับผ้าก่อนมาครับลอง
ไปเอากินมาดิตรงไหนเดี๋ยวใครคมคูตรงไหน
โน่นครับตรงวัดขี้วงอ่ะ
สงบลงนั่งคุยก่อนเราจะไม่เราจะทำอะไรได้แค่ไหนนะ
ผมไม่รู้ผมเพิ่งกินข้าวเพิ่งเข้าไปเมื่อกี้ผมก็โดนมา
หนูไปไม่เป็นหนูไปไม่เป็น หนูไปไม่เป็นอ่ะ
ไปทำเจอตังเหรียญตกอยู่ใต้เจอ
โน่นอีกขวดครับ
โอ้ย
ชี้ชี้ชี้เดี๋ยว
เดี๋ยวนักข่าวปืนน่ะ
เบอร์หน้าเบอร์หน้านะครับครับ
เอาละเอาละอะไร
กี่บาทนะ
ห้าบาท
ห้าบาทอะไรประมาณนี้นะ เนี่ยนะ แล้ว เอาคุยคุยถ่ายจะครับอะไรไปอะไร
พ่อยักษ์
รับก็ได้ได้
ก็อยู่ห้องไกลๆก็เห็นเด็กๆมันก็เอาหน่อยนะห้าบาทสิบบาท
ได้
ห้าบาทสิบบาท หลวงพ่อลองเขย่าเลยป่ะ
ไม่เอา นั่นเล่นทีละห้าบาทสองบาท
เรื่องพี่ได้เท่าไหร่
ผมไม่ได้เล่นผมตอนแรกเล่นสามตาแล้วผมก็ชวนเมียไปกินข้าวบ้านผมกลับมาผมพ่อ
เล่นเล่นใช้ยังไงใช้ เหรียญหรือใช้แบงค์
ผมไม่รู้แฟนผมเล่นผมไม่ค่อยเล่นแล้ว
เอาเล่นเหรียญหรือแบงค์
เหรียญครับ
เหรียญ
อันไหนเหรียญที่ไหนอ่ะ
ไม่มีหนูมีแต่แบงค์
อันนี้ เจอลูกสาวพ่อในห้องเลย